จะมีผลงานละครเรื่องใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับผม
ก็ผลงานละครเรื่องใหม่ของเราก็จะเหมือนสานต่อจากซีรีส์แนวตั้งที่ทุกคนได้เห็นกันก็จะได้เพิ่มความฟินเข้าไปอีกก็คือจะเป็นละครตอนยาวของพวกเราครับผมแผนรัก
ชื่อเรื่องว่าแผนแผนรักฉบับร้ายครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงถ่ายทำเลยกำลังเข้มเข้มข้นเลยใครที่อยากเห็นพวกเราใน
ฉบับร้าย อืม
character ใหม่
อ่าใช
บทบาทใหม่ ผมบ่อกเลยว่าเรื่องนี้ ผมบอกเลย
ไม่ควรพลาดบอกงี้ดีกว่า
ไม่ควรพลาดอ่า
ใช่เพราะว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของพวกเราเหมือนกันเพราะว่าซีรีส์อะเราเล่นค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองแต่พอมาเล่นละครเหมือนเราสลับขั้วกันเราก็เริ่มทำการบ้านเยอะขึ้นแล้วก็เออรู้สึกดีเหมือนกันที่ได้แบบรู้จักตัวละครนี้อะไรเงี้ยครับ
เป็นตัวเองเลย ใช่ครับ ก็ตอนถ่ายทำอ่ะเรายังสนุกเลย
อา
ผมว่าถ้าออกมาฉายถ้าทุกคนได้ดูผมบอกเลยว่า ต้องสนุก
ๆแน่นอนฟินจิ้นกันแน่นอนครับผมบอกเลย
แน่นอน
ถามถึงถามถึงกระแสที่จบไปก่อน
อ๋อครับ
อ่าแนวตั้งของเรากระแสเป็นเป็นยังไงบ้างได้อ่าน feedback ได้แบบดู feedback ของแฟนบ้างไหม
ดูดูตลอดครับ อ่านคอมเมนต์ดู feedback ตลอดเลยบอกว่าเฮ้ยพี่ๆเขาจะคิดยังไงนะว่าเรื่องผลงานชิ้นแรกของเราว่าพวก่เราก็ตั้งใจกันมากๆเลยกับผลงานชิ้นแรกแล้วก็แบบว่า
ใช
เราถือว่ามือใหม่แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยตอนถ่ายอะไรอ่ะ
ตื่นเต้นมาก
แต่ feedback ถือว่า
ถือว่าดีถือว่าดีเลยนะเอาจริงๆ
ค่อนข้างดีเลย
ถือว่าดีเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราแล้วก็ครั้งแรกของช่องเจ็ด เอช ดี ด้วยที่ทำแบบเป็นตอนสั้นเป็น micro series ครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนจะยอดวิวประมาณเกือบห้าล้านวิวแล้วทุกแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผม
เฮ้ย ครับผมก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนนะครับแฟนๆทุกคนที่คอยมาดูพวกเราเนาะแล้วก็
ใช่ครับขอบคุณทุกคนครับผม
support พวกเรา แต่ว่าใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ของเราเรื่อง twenty-one Days Sunshine นะครับยี่สิบเอ็ดวันของฉันกับเธอ
ยี่สิบเอ็ดวันของฉันกับเธอ
ก็สามารถไปดูได้ที่
YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับผมของ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Drama Society ครับผม
เรารู้สึกยังไงบ้างมัน fulfill เราไหม้
โอ ยใจฟูอ่ะตื่นมาปุ๊บแบบดูยอดวิวแบบอ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์นะครับ แล้วก็พี่ๆเขาคอยให้กำลังใจแล้วบอกเอ้ยอยากให้มีภาคต่อนะน่ารักมากเลยแล้วก็
ใช่
ยิ้มแก้มปริแล้ว
เขาบอกว่าดูจบแล้วภาคต่อมาได้เลยอ้าวโอ้ยเราก็แบบเฮ้ยเราอยากอยากจะแบบทำงาน
นี่ไงเรื่องนี้ไงเรื่องแผนรักฉบับร้ายต่อไง
ใช่พระราชบาลายก็เร็วๆนี้ใกล้จะมาแล้วก็เขาเรียกว่าอย่างที่บอกไปก็คือสานต่อพี่ๆทุกคนเลยที่อยากดูซันชายต่อเนาะแต่ก็จะมีพี่มิกกับพี่พิมพลอยเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นตัวหลัก
ใช่ครับเป็นเป็นตัวหลักเลยเป็นพระเอกใน character เล่าได้ไหมว่าเราเล่นบทบาทไหน
character เล่าได้เล่าได้ผมมาเป็นน้องพี่มิกทองระยะครับ
ใช่ครับผมเป็นน้องพี่พิงพลอยครับผมเป็นน้องนางเอกกับน้องพระเอกนั่นเอง
ใช่แล้วก็จะได้เจอกันค่อนค่อนข้างบ่อยในชีวิตจริงแล้วก็ในในละครด้วยเพราะว่าเราค่อนข้างเข้าซีนกันเยอะครับ
ในกองอยู่ในกองเป็นไงบ้าง
อยู่ในกองผมว่าสนุกเลยเพราะมันเป็นความแปลกใหม่เหมือนกันที่เราได้แบบเข้ากองละครใหญ่มากแล้วแบบตื่นเต้นอะเอาจริงๆเข้ากองคิวแรกอะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น และที่สำคัญกับข้าวกองอร่อยมากครับ
อร่อยมากคือกินทุกมื้อเช้ากลางวันเย็นอะบอกงี้ดีกว่า
เป็นน้องใหม่มีแบบพี่มิกเขาสอนอะไรเราบ้างไหม
ใช่
อ่ะสอนเลยสอนเลยนี่ข้อสอบคุณอ่ะ
นี่พี่มิกบอกว่ามีเทคนิคพวกผมอะมีปัญหาเรื่องการพูดไม่ค่อยชัดแล้วก็พูดไม่ค่อยอ้าปากครับผมแล้วพี่มิกบอกว่าไปหาอะไรมาคาบไปน้อง คาบแล้วก็ฝึกพูดให้ชัด
อ่าอ่า
อ่าก็แบบว่าแนะนำเป็นขวดน้ำแล้วจุกอะไรเล็กๆให้คาบแล้วเราให้พูดงับคำให้ถูกต้อง
อ่าใช่ ให้พูดเนาะ ใช่มันช่วยให้เราพูดชัดขึ้นด้วย
ใช่ ก็ตอนนี้ก็พยายามฝึกทำอยู่
พยายามฝึกทำอยู่ใช่ไหม
ก็ยังไม่ชัดเจน
เราต้องปรับตัวเยอะไหมระหว่างมาเป็นซีรีส์วายแล้วมาเป็นละคร
โอ้ยปรับตัวอะไรหลายอย่างเลย
เยอะครับเยอะครับด้วยความเรื่องที่มุมกล้องอีกมุมกล้องแนวตั้งของเราก็จะแคบๆหน่อยเนาะแต่พอ
อ่าใช่ตอนแรกจะเป็นแนวตั้งจะแคบ
แนวยาวเราก็รู้สึกว่าเราจะ relax เราจะแบบอิสระมากขึ้นด้วยส่วนเรื่องบทบาทผมว่าท้าทายสุดๆสำหรับผมเพราะว่าค่อนข้างทำการบ้านเยอะมากๆด้วยความที่นิสัยต่างจากนิสัยผมเลยอ่ะมันคนละขั้วกันมันทำให้แบบเราต้องทำการบ้านเยอะและด้วยความที่มันเหมือนเป็นละครเรื่องแรกของเราด้วยนะเราเรียกเรียกว่าเป็นละครเรื่องแรกของเราด้วยก็เลยต้องทำเต็มที่ครับ
ครับ ส่วนผมนะครับก็รู้สึกว่าเป็นการท้าทายตัวเองอีกในระดับหนึ่งเลยเป็นเหมือนว่า อ่าบทพิสูจน์อีกบทใหม่อีกบทหนึ่งที่ว่าเราจะต้องเอ้ย ถ้าเราเต็มที่อะเราพยายามเราจะทำออกมาแบบเป็นยังไงนะอะไรอย่างงี้แล้วก็โชคดีครับที่ได้พี่ๆทีมงานเนาะแล้วก็ผู้กำกับทั้งพี่ๆนักแสดงแล้วก็ด้วยตัวซันด้วยที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยแบบว่าให้กำลังใจกันตลอดครับผมก็รู้สึกว่าตอนตอนถ่ายทำก็รู้สึกว่าสนุกดีครับตอนสนุกมากๆเลยแล้วรู้สึกเราคิดว่าต้องออกมาดีแน่ๆนอน
อ่า สนุกสนุกสนุก ออกมาดีออกมาดีเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะทุ่มทุ่มเทมากๆกับเรื่องนี้แล้วก็แบบเต็มที่สุด
เอาฝากผลงานนะคะ
อ้อนอ้อนแฟนๆหน่อยนะให้รอเรื่องที่เราสนใจ
ได้ครับ ได้ก็ฝากซีรีส์ของเราก่อนละกันสองคนเรื่อง twenty-one Days Sunshine ยี่สิบเอ็ด วันของฉันกับเธอนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมก็รับชมไปรับชมกันได้นะครับแล้วก็ใครที่ดูแล้วก็สามารถดูซ้ำได้
ๆดูซ้ำได้อีกเพราะของเรามันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์สามารถดูได้เรื่อยๆ สิบสอง อีพี
ใช่
ไม่มีวันหยุดนะครับผมนะ
และที่สำคัญครับผมฝากละครด้วยเรื่องแผนรักฉบับร้ายนะครับก็ถ่ายทำเข้มข้นแล้ว
เข้มข้นเพราะว่าเร็วๆนี้ทุกคนจะได้ดูซันชายแล้วก็พี่มิกพี่มิงพลอยกันด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เข้มข้นสุดๆใช่ เพราะว่าแผนรักแผนนี้ไม่ได้มีแค่ฉบับเดียวนี่เพราะ
นะ มีหลายแผนนะ
มีหลายแผนมีหลายแผนครับถ้าใครอยากดูแผนไหนก็รอดูกันได้เลยก็
<laughs> รอดูครับผม
ซันชายขอตัวลาไปก่อนวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ
ฝากด้วยนะคร
สวัสดีครั
บั
บ
ขออินเสิร์ตเลยลูกตรงกลาง
อันนี้ไวใช่ไหม
ชอ บ